ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพ่อน้องอิมนะครับ วันนี้เข้ามาสวนมะม่วงครับผม วันนี้มาดูดอกมะม่วงซะหน่อยฮะ ก็ระยะนี้ก็ ระยะติดเม็ดครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปดูดอกมะม่วง ระยะติดเม็ดครับผมว่าเป็นยังไง ตามพ่อน้องอิมไปครับ ครับเพื่อนๆต้นมะม่วงที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้ เป็นมะม่วงพันน้ำดอกไม้สีทองครับผม อดอกบานเต็มที่แล้วครับแล้วก็เป็นระยะติดเม็ดอ่อน เดี๋ยวพ่อน้องอิมพาไปดูใกล้ๆนะครับ นะครับเพื่อนๆเมล็ดอ่อนเริ่ม มีให้เห็นแล้วฮะ ระยะติดเม็ด ช่วงนี้ก็แมลงภู่ผึ้ง ก็บินกันให้จ้าละวันนะฮะที่สวน เพราะว่าระยะนี้ เป็นระยะที่ ช่อดอกมะม่วงบานเต็มที่ ส่งกลิ่นหอม ให้ พวกแมลง ได้เข้ามาผสมเกสรครับผม ก็ระยะนี้ติดผลอ่อน ก็มีให้เห็น ไม่เต็มสวนนะฮะงวดนี้ เพราะว่ามีทั้ง แตกใบอ่อนบ้าง ติด ช่อบ้างนะฮะ แต่ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดู ส่วนต้นนี้เป็น มะม่วงฟ้าลั่นครับผม เริ่มมี เม็ดให้เห็นแล้วโอเค แบบนี้ชาวสวนมะม่วง ก็พอจะอุ่นใจได้บ้างในอีกสเต็ปนึงครับผม พอเห็นเม็ดมาแล้ว นี่ครับ โอเค พอน้ำอิงก็จะปลูกเป็นแถวๆไปฮะ ส่วนแถวนี้โซนนี้ก็ จะเน้นเป็น ฟ้าลั่น ส่วนแถวนี้โซนนี้ ก็จะเป็น มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองครับ ครับ พ่อน้ำอิมพาชมบรรยากาศสวน ครับนี่เป็น ช่อดอกที่ เจอพายุฝนนะฮะช่วงที่มะม่วงเขาดอกกำลังบาน เลยทำให้ช่อดำฮะ อ่าส่วน นี้โอเคพอเห็นเม็ด อ่ามะม่วง อันนี้พอได้หน่อยฮะ แต่ก็ทำมะม่วงนอกฤดูก็เสี่ยงกับฝนอย่างนี้นะครับผม เพราะว่า มะม่วงเขาจะบานช่วง หน้าฝน ก็ทำแข่งกับฝนนะครับ ครับส่วนต้นนี้เป็นมะม่วงเพชรบ้านลาดครับผม ที่ทำการโหลดลงมา ก็ช่อดอก ก็กำลังบานแล้วก็เริ่มเห็นเม็ดแล้วฮะ เริ่มเห็นเม็ดแล้ว ก็เต็มที่ครับผม ถ้าพายุเข้าไป ก็น่าจะติดเยอะกว่านี้ฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นการ ผสมเกสรนะฮะช่วงนี้แมลงเยอะมากครับผม จะเป็นจำพวกผึ้งนะฮะ จะเยอะ เห็นไหมฮะ ดอกบาน ครับเพื่อนๆพอน้องอิมพามาดูแมลงกำลังผสมเกสรกันฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่าฮะ หึงเต็มสวนเลยฮะตอนนี้ พวกแมลงวันพวกผึ้ง ครับผม พอน้องอิมพาเดินดูรอบๆนะครับ นี่ก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง อ่าส่วนต้นนี้ก็ อายุราวๆ ห้าถึงหกปีนะครับผม ตอนนี้ดอกก็บานเต็มต้นเลยครับ ครับนี่ก็ติดผลอ่อนให้เราเห็นแล้ว ให้พอเรา เห็นแล้ว ครับ ก็เห็นอย่างนี้ก็พอจะ ชื่นใจหน่อยครับ เห็นเมล็ดแล้ว ครับมาดูแมลงกำลังผสมเกสร อ่าช่อดอกมะม่วงกันอยู่นะครับผม ส่วนแมลงเขาก็จะดูดเอาน้ำหวาน ส่วนมะม่วงก็รอผสมเกสรก็พึ่งพาอาศัยกันและกันครับผม ช่วงนี้ ส่วนความหวังของชาวสวนมะม่วงต่อไปก็ คือเรื่องลุ้นราคานี่แหละครับผม ว่า ก็อยากให้โควิดมันหายไปจากโลกเราเร็วๆนะครับ ทุกอย่างจะได้กลับมาเป็นปกติเสียที ครับผม ก็หวังว่าปีนี้ราคา ผมว่านะไม่ดีแน่นอนครับ แต่ก็ ชาวสวน ถ้ามีตลาดปล่อย ขาย ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ให้มันผ่าพ้นวิกฤต อันเลวร้ายนี้ไปให้ได้ครับผม ครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู ช่อดอกมะม่วงระยะติดผลอ่อนนะฮะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจ พ่อน้องอิมกันเยอะๆนะครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ